สวัสดีค่ะทุกทุกคนพบกับององ่างเปลารายงานขาวน้องหมาเม้าฝาหมาตามาเจ้าของว่านะคะเวลาโอ,อเคปาำอะไเจ้าของก็กเลยข้ามกำแพงคซ้ ไปค่ะทาคังแพลงสูงแล้วนะคะต่อไปสูงเมตรแล้วนะคะแต่เราไปดูว่าตามเช่าของบ้านได้ไหรือไม่ําแพงสูงขนาดนั้นไปช<อ>่าไปทำที่พนักงค่ะรัน เห็นมาก่อนเลยนะกระโดดขึ้ไได้อีต่อไปสูงไหมแล้วนะคะโดดไปได้ยง สูงมากๆเลยนะคะไม่เคยเห็นมาก่อนหมาบ้านบ้านของไทยเรานี่เองค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์น้องหางเปาด้วยนะคะน้องหางเปล่าจะพาข่าวสารดีๆมาฝากสวัสดีค่ะไายค่ะ The heathens got will, got fight, got pride, got reason they want. I love the chase and the hunt. I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank when I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror. ัสดีค่ะทุกทุกคน